จะกี่ทางตันก็ย่อมมีทางออกเสมอนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ตรงกับวันศุกร์นะคะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ตรงกับวันพระด้วยนะคะ แรม 15 ค่ำเดือน 8 นะคะ ใครสวดมนต์แล้วบ้างคะ วันนี้นะคะแอดมีตำลาวนะคะ 2 ทุ่ม 30 นะคะ 2 ทุ่มเกือบจะครึ่งแล้วนะคะ มาฝากท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวเพื่อนบ้านกันนะคะ วันพุธที่ผ่านมานะคะแอดขอโทษ FC แล้วก็ FC คุณพ่อคุณแม่ทุกคนเลยนะคะที่ติดตามสะแบงบ้านนานะคะ สะแบงบ้านนาต้องกราบขออภัยจริงๆนะคะเนาะหลุดก็คือหลุดนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ มีเข้ามีหลุดอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกัน อยู่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแอดจะหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาให้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าหลุดแล้วยังไงวันนี้ยังไง รอลุ้นนะคะท่านผู้ชม ถ้าหลุดแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดใครที่เคยติดตามสะแบงบ้านนานะคะ ก็จะรู้นะคะว่าทิศทางของสะแบงบ้านนาไปใน จะเป็นแบบไหนไปในทิศทางไหนนะคะ เข้าติดต่อกันมา2ตัวแตก3ตัว3ตัวแตกนะคะท่านผู้ชมเนาะก็2ติดต่อกันนะคะ2วัน แล้วก็มาหลุดวันพุธที่ผ่านมานะคะแอดต้องขอโทษจริงๆนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาตามกันต่อได้เลยนะคะตำลาวนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวเพื่อนบ้านกันนะคะ ช่วงนี้นะคะท่านผู้ชม ฝนตกบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะแอดต้องขอโทษจริงๆนะคะ บางวันนะคะ มีแต่เสียงดนตรีใช่ไหมคะ ไม่ได้ยินเสียงแอดเนาะเพราะว่า แอด ติดภารกิจแล้วก็ยุ่งๆนะคะ ไม่ได้มาพูดคุยกับ FC ก็คิดถึง FC แล้วก็ ทุกคนเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามสะแบงบ้านนาอยู่นะคะ ไม่ลืมนะคะ ไม่ลืมจริงๆนะคะแอดคิดถึงทุก คนเลยนะคะ อยากจะให้มีโชคมีลาภกันอย่าลืมนะคะ ว่าวันนี้หลุดแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะท่านผู้ชมเนาะ วันพุธที่ผ่านมาหลุดแล้วนะคะ ระวังนะคะ3ตัว2ตัวแตกนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ลองพิจารณาดูนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะท่านผู้ชมใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดก็จะมีตัวเน้น3ตัวเน้น2ตัวเน้นแล้วก็ตัวรองมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็แอดก็จะมี เลข4ตัวนะคะ ใครชอบก็ บางคนก็อยากซื้อ4ตัวใช่ไหมคะ ก็ลองจัดไปได้เลยนะคะแอดก็จัดให้แล้วจะสลับที่ก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าแอดวินให้แล้วนะคะ มันอยู่ในนี้นะคะท่านผู้ชมคือแอดวินไม่หลุดแน่นอนนะคะ หมายถึงว่า แอดวินไม่หลุดก็คือหมายถึงว่า ใน ชุดที่แอดวินให้นะคะ มันจะอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะ จะเข้าหรือไม่เข้าค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อได้เลยนะคะ24609นะคะ วินให้3ตัวแล้วก็4ตัว2ตัวนะคะท่านผู้ชม ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ตัวเน้นนะคะท่านผู้ชม ใครที่งบน้อยนะคะแอดแนะนำให้ซื้อตัวเน้นนะคะ ชุดที่เน้นนี่เลยนะคะท่านผู้ชม ส่วนใครที่ อยากจะ จัดงบน้อยนะคะไม่ใช่ค่ะ อยากจะจัดตัวรองก็ได้นะคะแอดก็จะมีทั้งตัวเน้นตัวรองให้นะคะ นี่ก็คือตัวรองนะคะ ทั้ง3ตัว2ตัว แล้วก็ เลขเบิ้ลเลขหามนะคะท่านผู้ชม ระวังเบิ้ลระวังหามนะคะ วันนี้ท่านผู้ชมเนาะก็ลองพิจารณาดูนะคะ ตัวเลขที่แอดเอามานำเสนอนะคะ ก็มีทั้ง3ตัว2ตัวเน้นตัวรองให้เลยนะคะ ใครที่ตามสแบงบ้านนาก็จะรู้นะคะว่า แอดจริงๆแล้วเอ๊ะทำไมเลขเยอะจังเลยนะคะ ใครงบน้อยก็จัดชุดเน้นไปนะคะท่านผู้ชมแอดก็จะมี มันจะมีหลายสูตรเนาะก็คือเอาตัวที่เด่นๆเอาตัวที่แอดมั่นใจนะคะ มาลงให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ตำลาวนะคะ วันนี้ก็มีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดแอดมีตัวเลขเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวรัฐบาลไทยนะคะ เดี๋ยวแอดจะลงให้นะคะท่านผู้ชมเนาะแต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวเพื่อนบ้านกันนะคะ แอดขออวยพรให้ FC ของสแบงบ้านนานะคะ มีโชค มีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บจากไข้นะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ